Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what's
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้ ทางนี้เลยครับผมเป็น Honda Jazz จี เค นะครับผม หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอาจจะเราเริ่มไล่ดูด้านหน้ากันได้เลยนะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัดกับสีดำมันจะออกทรงเป็นเมทัลลิกนิดนึงนะครับอ่าโลโก้นะครับผมเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟนะครับอันนี้จะเป็น แบบไฮโดรเจนอยู่ นะครับแล้วก็จะเป็นไฟ daylight ด้านล่าง นะครับสำหรับในรุ่น V อ่ะมาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมเรื่องล้ออันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับล้อแม็กเดิมขอบสิบห้านิ้วนะครับผมยางหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบนะครับแม็กขอบสิบห้า ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็คือ สภาพใหม่เลยเรื่องยางนะครับ ไฟเลี้ยวจะยังอยู่ตรงมุมแก้มอยู่ อ่า ติดตั้งคิ้วกันสาดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ สามารถเปิดปิดล็อกได้นะครับเพราะว่าเป็นกุญแจรีโมทแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราลองให้ดู อ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน กระจกไฟฟ้า อ่ากระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกแล้วก็จะมีปุ่ม econ แล้วก็ระบบกันลื่นไถลให้เรียบร้อยนะครับอ่ะกุญแจก็เป็นดอกรีโมทแบบนี้ อันนี้ปิดก็คือเปิดปิดล็อกได้เลยนะครับ อ่าเนี่ยล็อกแหละ อ่าแต่ถ้าสมมุติอ่าอย่างรถล็อกอยู่ นะครับแล้วเราแบบดึงเขาเรียกว่าอะไรนะดึงดึงเปิดสองทีนะครับมันก็จะ เปิดให้นะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยรถล็อก อ่าเนี่ยล็อกแล้วนะครับและกุญแจรีโมทอยู่ใกล้นะครับผมเราเวลาเราเปิดเนี้ยมันก็สามารถเปิดได้เลยนะครับถ้ากุญแจรีโมทอยู่ที่เราหรือว่าอยู่ใน รัศมีที่ใกล้ๆนะครับ อ่าลองชมกันนะครับมีสเกิร์ตด้านข้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า มาจนถึงด้านท้ายนะครับอันนี้มีเป็นหมวกแก๊ปเดิม นะครับผมหมวกแก๊ปเดิมศูนย์เลยแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ อี แปดห้า นะครับก็คือรองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วเรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายสองจุด อ่ะแล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวดูข้างในกันเลยนะครับ เบาะก็คือพับได้จนสุดเลยนะครับตามที่เราได้เคยรีวิวไปแล้วอ่ะหลายๆท่านก็ เออคงจะทราบกันดีนะครับผมในเรื่องของเบาะ Jazz จี เค นะครับ อ่ะมีบล็อกแม่แรงเรียบร้อยนะครับผม เครื่องมือเรียบร้อยแล้วก็ยางอะไรอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะมาดูด้านนี้กันต่อนะครับ อ่าภายในเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง อ่า ดูด้านนี้กันอีกสักนิดนึงแล้วก็ส่วนในส่วนของของเรื่องมือเปิดประตูเนี่ยก็คือจะมีเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่าภายในสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็แผ่นเพจจะอยู่ตรงด้านเสาประตูด้านล่าง นะครับ อ่าจะอยู่ฝั่งเอ่อฝั่งคนนั่งนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเรามาลองชมกันตรงที่โครงสร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมโครงสร้างเรามีกุญแจให้ดูอีกแล้วนะครับดูกุญแจหลายรอบบ้างเลยกุญแจรีโมทสองดอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูตรงสี ขอบๆตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นเม็ดอาร์ค อ่าเม็ดอาร์คแล้วก็พวกตามตะเข็บซีลกาวต่างๆของเดิมทั้งหมดเลย รวมมาถึงตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ สติกเกอร์นิ่งอยู่เลย เนี่ย ยังอยู่เลยนะครับยังไม่ลอกออก
อันนี้จากศูนย์เลยไหมคะ
นี่จากสูตรเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ที่ล็อกเลขนะครับ ตัวถังนั่นเองอ่าเลขตัวถังนั่นเองจะอยู่ตรงนี้
ต้องมี
ต้องมีทุกคันนะครับผมต้องมีทุกคันนะครับ
นะคะ คือตะเข็บนี่ดีเลย
ใช่ครับผมดีทุกจุดเลยทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ
สภาพดีมากนะคะ
ใช่ครับผมดีเยี่ยมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปดู ออปชันด้านในกันต่อนะครับ อ่ะก็สำหรับภายในนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับผมก็อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กิโล นะครับ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กิโล อ่าโอเคครับผมพวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นปุ่มสตาร์ท นะครับปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ อ่าใช้งานกันง่ายๆแล้วก็กุญแจนะครับผมจะได้เป็นดอกรีโมทแบบนี้มาสองดอกด้วยกัน นะครับของศูนย์เลย อ่าแล้วก็เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นรุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเดี๋ยวเราเปิดเสียงให้ฟัง อ่าพอดีเราเชื่อมต่อไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนี่ยขึ้นสัญลักษณ์ดูว่าเปิดเพลงในบลูทูธ อ่าโอเคครับผมแล้วก็ปรับแอร์ ปรับ manual นะครับผมตัว เอ ซี อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟ ช่องวางแก้วนะครับ อ่าเกียร์ออโต้ครับผม
เป็น ซี วี ที
อ่าเป็นออโต้ ซี วี ที นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆอันนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับ อ่าแล้วก็เป็นช่องใส่ของได้ อีกมากมายนั่นเองนะครับผมส่วนเบาะด้านหลังก็คือจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันทั้งหมด นะครับ
เป็นได้สี
เป็นออกเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลประมาณเนี้ยนะครับอ่าแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับคุณลูกค้า
เหลือง
สวยงามมากนะครับสวยงามมากเลย อ่าไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เขาให้ เอ่อกระจกฝั่งด้านคนขับมานะครับแต่ว่าด้านคนนั่งเขาไม่ได้ให้มา ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับไม่ช้ำไม่อะไรเลย อ่ะแล้วก็เรามาพูดถึงเรื่องคอนโซลหน้านะครับเดี๋ยวนี้ลบก่อน ไม่มีร่องรอยใดๆเลย สวยมากๆเลยนะครับ อ่าโอเคครับผมแล้วก็เรื่องของการตรวจสภาพ อ่าก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องคันนี้ราคาเรามาจัดราคาพิเศษให้เลยสำหรับคันสุดท้ายของล็อตนี้นะครับล็อตใหม่จะมาเมื่อไหร่ไม่แน่ใจจากราคาเดิมเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็คือแก้ราคาใหม่เลยเอาราคาตามนี้เลยนะครับจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ คุณลูกค้าที่ซื้อเงินสด จบในราคานี้ได้เลยนะครับผมจบในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่บวกแวตเพิ่มพร้อมโอนรับเล่มได้เลย นะครับอ่าก็คือค่าใช้จ่ายส่วนอื่นนี่ฟรีทั้งหมดนะครับส่วนคุณลูกค้าที่ ต้องการจะซื้อเงินผ่อนนะครับรับราคาพิเศษของเราไปได้เลยนะครับผมก็จะเหลืออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะครับ อ่า ก็ความได้เปรียบเสียเปรียบ มีเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ในราคาที่ถูกกว่าอ่าก็ซื้อเป็นเงินผ่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าต้องการซื้อเงินสด เราก็ไม่ได้บวกแวตเพิ่มนะครับก็ลองลองเอาถ้าสมมติเราลดไป สองหมื่น อย่างเงี้ยเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่ากันคุณลูกค้าก็ลองบวกไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันก็จะแพงกว่าราคานี้อีกนะครับผมแล้วส่วนเรื่องค่าโอนค่าแรงต่างนะครับผมก็อยู่ที่เราหมดเลยคุณลูกค้าก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ
อันนี้ย้ำก่อนนะครับว่าราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้คือ ได้เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น
ใช่ครับผมแล้วก็คุณลูกค้าที่คือซื้อเงินผ่อน
นะครับ
นะครับเพราะว่าเราก็เลย ลดพิเศษให้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พวกโปรโมชั่นอะไรในคันนี้เราก็ไม่ได้มีจัดโปรอะไรให้นะครับก็คือลดไปเลยแต่ถ้าลูกค้าเงินสดก็ตามราคาตามป้ายเลยนะครับเพราะว่าเราก็ได้ทำการลดราคาลงมาให้แล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าจะมี ความสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผมไปเลยครับ มาดูต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ในของ แอล สิบห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC แล้วเรียบร้อยอ่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อันนี้ก็เอาไปแต่งก็แรงนะครับผมตามที่วัยรุ่นนิยมมาไปแต่งกันนะครับ ห้องเครื่องเดิมสวย เดิมสวยจริงๆนะครับผมอ่ามีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะครับ ส่วนเรื่องของ น็อตแก้มน็อตฝานะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆอ่าซีลกาวเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับแล้วก็ให้ดูกันได้เลย อ่าแล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ มกนะครับรวมมาถึงด้านล่างตรงนี้ เป็นบาร์โค้ด นะครับผมของเลขตัวถังนั่นเอง นะครับ อ่ะก็สำหรับเครื่องยนต์คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาเราก็เลยให้ดูกันเท่านี้นะครับ ย้ำกันทีนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเป็น Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับผมเป็นรุ่นกุญแจรีโมท smart key ปุ่มสตาร์ทนะครับปี สองพันสิบเจ็ด จากราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเราปรับราคาลดให้ใหม่เหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้าที่ซื้อเงินสด รับราคานี้ไปเลยนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโอนให้เลยนะครับผมไม่มีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแล้วนะครับส่วนคุณลูกค้าที่ต้องการซื้อเงินผ่อนกับทางเรานะครับผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทก็จะเหลือที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me, I'm at half speed.